สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า มาแว่วัดกู่ก่อนพี่น้องเอ้ยก่อนจะออกเดินทางไปที่จังหวัดแพร่ก็ได้ก็เอามากราบไหว้ วัดอันกู่ขามกู่หรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้องชื่อเพิ่นนี่ก็ได้ ก็จำก็จื่อบ่ค่อยได้แล้วล่ะจ้ะเพราะมันผ่านมาแล้วหลายมื้อแต่ว่าอารยธรรมเพิ่นพี่น้องเอ้ย เข้าไปกราบไหว้ข้างในจะเป็นพระเมืองเหนือแต้ๆเด้อจ้า หลังจากนั้นก็แวบกลับมาที่วัดพระธาตุช้างค้ำบวรวิหารจังหวัดน่าน ที่เราได้ถ่ายทำไปตั้งแต่ตอนกลางคืนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็มาเบิ่งตอนกลางเว็นของเพิ่นก็ได้เข้ามากราบไหว้อุโบสถเนาะเพราะว่าตอนกลางคืนนี่เพิ่นบ่เปิด เพิ่นสิปิดบ่อ่าสถานที่สำคัญในลักษณะแบบนี้จะปิด แต่จะเปิดในตอนเช้าให้กับอ่าญาติโยมได้มากราบมาไหว้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจพี่น้องเอ้ย วัดเพิ่นก็จะมีหลวงพ่อทันใจเกือบทุกวัดเดะว่าไปแล้วก็ได้ อันนี้ก็สิมาวัดอันอิหยัง พันศรีพันตันแม่นบ่พี่น้องเอองามงามนี่ก็ย่างออกมาไกลแหน่จักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง แต่ก็คุ้มค่าในการเดินจ้ะประมาณเกือบเกือบเกือบกิโลหนึ่งจ้ะในการเดินออกจากวัดอันช้างค้ำเพิ่นก็ว่ากันไปเนาะก็ย่างผ่านมานี่ก็จะเป็นเรือยาวแบบนี้เลยจ้ะคืองามอีหลีได้มากราบได้มาไหว้ก็ดีใจพี่น้อง ดีใจที่เจ้าของได้มีบุญมาฮอดพี้นะ มากับทัวร์นี่ก็เหมือนได้มาทุกหม้องทุกจุดที่เป็นจุดสำคัญเนาะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็เดินออกมาข้างนอกก็มาไหว้สาธุข้างนอกอยู่ศาลหลักเมืองน่านจ้ะ แล้วก็มาแวะซื้ออันของฟงของฝากก็ได้เค้กส้มมาจ้ะได้เค้กส้มมา กินไปก็แซ่บแซ่บพี่น้องเสียดายบ่ได้ซื้อมาหลายกล่อง หลังจากนั้นก็ข้ามสะพานมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยก่อนออกจังหวัดน่าน เพิ่นก็ว่าต้องมาแวะตรงนี้คือเจดีย์ พระพระธาตุเจดีย์แช่แห้งแม่นบ่พี่น้อง เอิ้นถูกเอิ้นผิดก็ขออภัยนำเด้อเป็นอันพระธาตุของปีเกิดปีกระต่ายว่าจั่งซั้นซะเถาะเห็นเพิ่นว่า แต่ทางแอดนี่บอกว่านอกจากจะปากหมาแล้วก็เกิดปีหมานำจ้าบ่ได้เกิดปีกระต่ายเลยจักหน่อย แต่ว่าพ่อของแอดเองเกิดปีกระต่ายก็เลยว่า มาแวะเฮ็ดบุญให้กับเพิ่นนำเนาะพี่น้องไหนๆก็ได้มาแล้วก็กราบไหว้กันไปปีใดก็ไหว้ได้คือเก่านั่นล่ะ เออ อันใดเป็นสิริมงคลให้กับเจ้าของก็ตามนั้นจ้ะพี่น้อง เขามาก็งามงามทุกคนก็มา อั่นมาวงล้อม สวดหมอกสวดมนต์แล้วก็อธิษฐานตามจุดต่างๆกราบไหว้ถ่ายรูปถ่ายคลิปว่ากันไปพี่น้องอย่างที่เห็นจ้ะก็คืออ่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม เชิงอ่าความเชื่อก็ว่ากันไป หลายจุดหลายหม้องก็มีการบริจาคเงินผู้ใดสิมาก็อ่าเตรียมเหรียญเตรียมใบเตรียมแบงก์มาให้ดีๆเนาะพี่น้อง แต่ว่าหั้นบ่เตรียมมาก็บ่เป็นหยังมันมีสแกนจ่ายอยู่ซุมื้อนี้ก็อิหยังก็สะดวกสบายไปหมด แต่ว่าอั่นพระธาตุเพิ่นสวยงามอีหลีจ้ะสำหรับคนเกิดปีกระต่ายก็อย่าลืมแวะมาเนาะพี่น้อง เออ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นก็คือสิหลายอยู่ดอก มาก็รู้สึกเย็นสบาย บ่ได้รุ่มบ่ได้ร้อนจั่งซี้นะ ก็ย่างรอบอันเจดอกเจดีย์ อธิษฐานจิต เอากระดิ่งมาห้อย ก็ว่ากันไปตามอ่ากุศโลบายของธรรมของอ่าศาสนาเนาะพี่น้อง ตามคำสอนคำบอกคำกล่าวของผู้หลักผู้เฒ่าก็ว่ากันไป ก็ตามความเชื่อนั่นล่ะพี่น้อง เชื่อไผเชื่อมัน ผู้บ่เชื่อก็อย่ามาว่าคนเชื่อแล้วกัน เออ หั้นบ่เชื่อก็มาแบบในเชิงท่องเที่ยวก็ได้ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าฝรอกฝรั่งเขาก็มากันเยอะแยะเนาะพี่น้อง หลังจากที่ห้อยกระดิ่งกับลูกสาวแล้วก็จะไปไหว้พระที่อุโบสถ เป็นอิหยังบ่รู้เวลาไปวัดนี่ต้องได้แวะอุโบสถก่อนเดะพี่น้อง บ่ซั้นถือว่าไปบ่ฮอดเดะ ไหว้พระจากอุโบสถออกมาแล้วก็มาไหว้พระอีกอุโบสถหนึ่ง แต่แม่หญิงเข้าบ่ได้ไปซื้อของฝากกันเนาะพี่น้อง